สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องสาวกก Channel มื้อนี้สาวกกมีหอยเชอรี่พี่น้องค่ะส่งถึงเนเธอร์แลนด์พี่น้องบ่ว่าหลายพี่น้องค่ะมามาลุยนำกันพี่น้อง มาจ้ามากินหอยเชอรี่พร้อมกันเลยค่ะ ลุยพี่น้องค่ะ มาพี่น้องก่อนอื่นเอาลูกนี้ก่อนว่าสิอ้วนหรือสิบ่อ้วนอุ้ยน้องเขาอ้วนนะคะหอยเชอรี่พี่น้องมันบอกว่าห้ามกินไข่มันบางสะกกก็สิบ่กินไข่มันพี่น้องมันบ่แม่นคัดหอยปังเนาะพี่น้องค่ะถ้าแม่นหอยปังสะกกสิกินขี้เพิ่นอยู่ค่ะขี้หอยนะอย่าคิดอะไรมากมายจิ้มเข้าไปพี่น้องน้ำจิ้มอืมเหนียวอยู่ค่ะบ่คิดตัวกันพี่น้องอืมก็ออกยากแต่พี่น้องพี่น้องคะดมเบิ่งก่อนว่ากินได้อยู่พี่น้องเอาหอยเน่ามาค่ายกันก็บ่ได้เนาะพี่น้องค่ะแต่แหละมาฮอดประเทศนอกก็คือสิเน่าก็บ่จักนะพี่น้องมาอืมทีแรกบ่อยากเอาขึ้นมาข้างบนพี่น้องคะย่านเพราะว่าหอยเพิ่นก็ยังฮ้อนอยู่นะคะอืมไปส่งมาพี่น้องไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง แต่ก็พอแก้ขัดได้เนาะ เห็นไหมคะ หอย งัดลงไปตาบอออกนะคะ แต่สำหรับคนแพ้ก็มีพี่น้อง อืม หอยปังเคาะออกก็ออกเลยพี่น้องค่ะ อันนี้บ่แม่นหอยปังค่ะ น้องเชอนะคะ พี่น้อง ทำไมเอาออกไม่ได้ คือว่าน้องเพิ่นสิเน่าหรอบ่ เพิ่งเน่าเถอะ สงสัยอยู่พี่น้องค่ะ โอ้ยเน่ามั้ง กินได้ ลักกินไปแล้วพี่น้องหน่วยนะ ถามว่าเหนียวบ่เหนียวค่ะ เพราะเรามันไม่ใช่หอยสดเนาะพี่น้อง มาลองดู อืม อืมเห็นปะคะกินไปแล้วค่ะ ถ้าเป็นหอยสดมันจะหวาน อืม หน่วยบักใหญ่พี่น้อง นิดเดียวข้างใน อยู่ต่างประเทศแพงผมได้กระซื้อกินพี่น้องค่ะ ถ้ามันเป็นของอีสานบ้านเฮา อืมเห็นปะคะ หัวก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ กินได้ อืม อืม สับให้มัน เห็นไหมคะสีเหลืองนี่ไข่เพิ่น เราจะไม่กินนะคะ ไม่กินไข่แต่ตามันกินได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสาวกกไม่แพ้กินได้ อืม เป็นเขียนในถุงไปว่า เกือบ กิโลครึ่งจักแม่นบ่แม่นพี่น้องค่ะ เพราะว่าเออมันหนักก็น่าจะถึงอยู่พี่น้อง โอ้ย ทำความสะอาด ไปในตัวเลยค่ะ เบิ่งร่มไปพร้อม ขึ้นไปพร้อมค่ะ อืม ปุ๊บ เปิดกระสิบได้เลยพี่น้อง <laughs> มีรูเลย ระวังนะคะ อันนี้คมแท้เลยพี่น้องเปลือก ตอนเป็นสาวพี่น้องคะ นี่ค่ะ วิธีการเอาตาออกเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะเขาเรียกตาหอย อืม น้ำจิ้มแซ่บ สิหายแล้วพี่น้อง อืม หัวใหญ่ อืม อ้วนบอกพี่น้องค่ะ หอยเชอรี่สาวกกบ่ฮู้เลยว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ เพราะว่าทุกตัวมันมีไข่ แม่นบ่พี่น้อง ถ้ารู้ก็พิมพ์บอกสาวกกเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็คือสิสดแห้งดอกพี่น้องคุณนะ มีทุกอย่างเลยข้างในบัดทีนี้ ลืมทำความสะอาดบ่คนขาย มันเอาตาออกพี่น้องมันคือหยำง่ายอยู่ นะคะตาเพิ่น ไม่ตาเพิ่นตาหอย อืม อืม แซ่บค่ะ อืมหยาบ อืม พี่น้องค่ะอันนี้หัวแต่บ่มีพี่น้อง อืม มาเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ มาตื่นมาอืดบาดเจ็บกรามพี่น้อง อืม อืม พี่น้องค่ะ กระเด็นกระดอนค่ะ หรือเราต้มสุกเกินแบบพี่น้อง ไม่นะ โอ้ยพี่น้อง กินบ่ได้หรอกค่ะ เสียดาย โอ้ยกินบ่ได้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศพี่น้องค่ะ เพื่อจะได้กินอาหารแบบนี้นะพี่น้องหายากนะคะหอย โอ้ยลูกนี้สวยจังเลย ดู เราก็กับ ถ้าไปเจออีก เดือนหน้าหรือ ปีหน้าพี่น้องสาวกกสิซื้อมาเอาไว้ ต้มแล้วก็ เฮ็ดตำซั่วนะคะเนาะ เป็นเมนูที่แบบถนอมอาหารไปด้วย อย่าหยาบเด้อ อืม ต้มอันนั้นพี่น้องคะต้มอัน เล็บมือนางไป บ่ได้เบิ่งเพิ่นพี่น้องค่ะ น้ำแห้ง อุ๊บ ยังเอ้า มาแล้วค่ะ อืม เมนูหอย ดูเพิ่นแถมมานำพี่น้องดูหอย ถ้าเป็นหอยสดแฮ่งสิแซ่บพี่น้อง นี่หอยเพิ่นก็ฟิตมาเนาะพี่น้องค่ะมันก็หยาบตัว น้องออกได้ บ่ได้พี่น้องค่ะ ก็คือ เราซื้อมานี่เพื่อเขาสิอัดมามันก็เสียมาแล้วพี่น้องคิดว่านะคะ ถ้ามันมันมันถ้ามันออกแบบนี้ไม่กล้ากินเลยพี่น้อง เสียดายเงินซื้อได้พี่น้องค่ะบ่ได้กินตั้งสองหน่วย แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาใหม่ วันนี้คือเละตุ้มเป๊ะแต่บัดนี้ เมนูหอยพี่น้องค่ะมื้อนี้ อืม ก็สิแงะ ลมก็แรงพี่น้อง อืม ลูกนี้สวยงามพี่น้องค่ะ แต่บ่กินขี้หอยเด้อพี่น้อง หอยเชอรี่เนี่ยบ่กิน หอยปังนี่กินอยู่ค่ะ บ่มีฝน น้ำจิ้มนี่เผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เอา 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 หยิบใส่ปากแล้วพี่น้อง อืม อืม ได้ฟิลพี่น้องค่ะ ครับ อืม ไปแล้วพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ สาวกกขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องสาวกก Channel พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ